พี่ปันใช้พี่ปันไปเอาไหนล่ะพี่ปัน
เครื่องบิน
ใช้พี่ปันไปเอาปังปิ้งมาให้ ปังปิ้งมาให้แม่กินกับกาแฟตอนนี้เราพักอยู่ที่อะไรคะ
เครื่องบิน
มีสระว่ายน้ำด้วยนะ มากัน4 คน เสียไปคืนละ 1,200 กว่าบาท
เครื่องบิ น
น้องภูกิน มีอาหารเช้า พี่ปัน6 ขวบแต่ว่าฟรีนะ ได้คูปองอาหารแม่กับพ่อ
ไม่มีน้ำพุ
น้ำพุไม่ได้เปิดลูก น้ำพุไม่ได้เปิด
เขาไม่เบร
จ๋าตอนนี้เขาไม่เปิดเขาเปิดแต่เช้า อยู่ในโคราชเลย พักใหม่อยู่นะ ห้องก็ใหม่อยู่นะคะ
เขาไม่เบร
<laughs>
เอาหน่อยแม่
เอาอะไรลูก เป็นตัวยู
เอากับพ่อแม
เอาอะไรกับพ่อแม่
่
ไปป้าป่าพาไปเดินเล่นไป
พ่อพาลูกมาเที่ยวหลายวันไข้ <laughs> พ่อไข้ ดูที่สภาพพ่อ
นี่ก็ค่ะ
พ่อไข้ยังไหวอยู่ พี่ปัน bye bye กล้องหน่อยแม่อัดวิดีโอ
ค่ะ
bye bye กล้องหน่อยแม่อัดวิดีโอ
บายบาย เดี๋ยวจะเปิดสระว่ายน้ำให้ดูนะคะสระว่ายน้ำอันไม้สุดเอี่ยมนี่แก ชายแดนมองเห็นไหมคะ ชายแดน นี่มีเรือด้วย อันนี้ก็อยู่ที่ โรงแรมนะคะ เดี๋ยวไปดูตรงหน้าสระเนาะ นี่คือ บรรยากาศบรรยากาศบรรยากาศ นี่คือที่เป็นพายเรือ แล้วก็นี่ไงสระว่ายน้ำ มันเห็นไหมนี่ไง ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ไม่มีใครเล่นนะ ค่ะก็ นี่ก็มีปูหมีภูหมีภูหมีภู นี่ก็ต้นไม้ธรรมชาติธรรมชาติธรรมการธรรม
ไม่ดูดิ
ซัมบีคือ
ไหนเดี๋ยวตก
ก็นี่ก็ลานแบบ
ไม่ได้เดี๋ยวตกสระเลย
สปีก พี่คะวันนี้เราจะไปทำอะไรเหรอคะ น่าสนใจนะคะ
ตกน้ำเลยเดี๋ยวน้ำเข้าตาเลย
มา